สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวอภิวรนสีแก้วชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจอยน์พงษ์จันทร์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปกรณ์มันชิมบงเลขที่31ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ที่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานไอเอเรื่องผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวค่ะ presentation หัวข้อการนำเสนอ1บทนำที่มาและความสำคัญวัตถุประสงค์สมมติฐานตัวแปรที่ศึกษาและแผนการดำเนินงาน 2. เอกสารอ้างอิงเอกสารที่เกี่ยวข้อง 3. วิธีการดำเนินงานอุปกรณ์และขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม 4. ผลการดำเนินงาน ผลการทดลอง 5. สรุปผลการดำเนินงานสรุปผลการดำเนินงานอภิปายและข้อเสนอแนะ6ข้อมูลผู้จัดทําบทนำที่มาและความสำคัญในปัจจุบันผ้ามัดย้อมมีความนิยมในชีวิตประจำวันจึงทำให้มีการผลิตผ้ามัดย้อมจำนวนมากหลากหลายสีและลายราคาซึ่งผู้บริโภคต้องสูญเสียเงินในการซื้อ ผ้าย้อมสีซึ่งเป็นเงินจํานวนมากดังนั้นจะมีความสนใจในการผลิตผ้ามัดย้อมสีจากเปลือกมะพร้าวขึ้นมาเพื่อใช้ลดต้นทุนในการซื้อผ้ามัดย้อมผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวเป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ได้มาจากท้องถิ่นมาสกัดสีเพื่อเป็นส่วนประกอบในการทำผ้ามัดย้อมซึ่งในเปลือกมะพร้าวจะมีสารแทนนินที่สามารถช่วยย้อมสีติดจึงทำให้เสื้อมัดย้อมที่ได้มีลวดลายและสีสันที่น่าสนใจค่ะ ปุประสงค์1เพื่อศึกษาวิธีการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าว 2. เพื่อทดสอบการติดทนของผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวสมมุติฐานและตัวแปรที่ศึกษาสมมุติฐานผ้าเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาลมีผลต่อการติดสีของผ้ามัดย้อมดังนั้นผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลมีการติดทนของสีได้ดีกว่าผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว ตัวแปรต้นเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาลตัวแปรตามการติดทนของสีผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและสีน้ำตาลตัวแปรควบคุมปริมาณของเปลือกมะพร้าวชนิดของผ้าที่นำมามัดย้อมเวลาในการซักผ้ามัดย้อมระยะเวลาการดำเนินการสถานที่ศึกษาบ้านเลขที่153หม oh ู่5าตำบลยางค้อมอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นําำวัสดุที่ไม่มีประโยชน์มาเพิ่มมูลค่าใหม่ให้เกิดประโยชน์ 2. ผลิตภัณฑ์ที่ได้ไม่มีสารเคมีหรือสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย 3. เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิน่น เอกสารอ้างอิงมะพร้าวมะพร้าวเป็นพืชนืนต้นชนิดหนึ่งอยู่ในตระกูลปาล์มสามารถใช้ประโยชน์ในหลายทางเช่นน้ำละเนื้อมะพร้าวอ่อนใช้รับประทานเนื้อในแก่นำไปขูดและคั้นน้ำกะทิกะลานไปประดิษฐ์สิ่งของต่างๆเช่นกระบวยและเปลือกมะพร้าวใช้เผากันยุงหรือต้มเอาสีมาย้อมผ้าชนิดของผ้า คอตตอนหนึ100่งร้อยเปอร์เซนผลิตจากเส้นใยฝ้ายได้มาจากการนำเส้นใยของปุ๋ยฝ้ายนำมาปั่นจนเกิดเป็นเส้นได้แล้วจึงนำมาทอหรือทากได้เป็นผืนผ้าผ้ามัดย้อมคือการทำให้ผ้าเกิดลวดลายต่างๆโดยใช้เทคนิคในการมัดผ้าแล้วทำการย้อมผ้าโดยใช้สีจากธรรมชาติหรือสีสังเคราะห์สำหรับย้อมผ้าเพื่อให้ผ้ามีสีสันสวยงามและเกิดลวดลายจากการมัดม้วนพับ ขยำซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นเรียกว่าผ้ามัดย้อมสีย้อมผ้าจากธรรมชาติทรัพยากรต่างๆที่นำมาประยุกต์ใช้ในการทำสีได้ง่ายโดยสก,กัดจากวัตถุดิบธรรมชาติเป็นสีที่ได้จากส่วนต่างๆของพืชเช่นต้นไม้เปลือกไม้รากแกน่นใบและผลวิธีการทำผ้ามัดย้อมจะมี2วิธีคือการย้อมเย็นและย้อมร้อนการย้อมเย็นก็คือจะใช้ใน สีสังเคราะห์และก็ใช้ในน้ําอุณหภูมิปกติส่วนการย้อมร้อนก็คือจะใช้น้ําร้อนในการต้มซึ่งในการย้อมร้อนเนี่ยส่วนมากจะใช้ในการย้อมผ้าที่สก,กัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติค่ะการย้อมสีผ้าจากเปลือกมะพร้าวจะใช้วิธีการแบบย้อมร้อนวิธีมัดลายผ้า1นําผ้าใยธรรมชาติมาพับให้มีความกว้างประมาณ1นนิ้วพับเข้าสู่กึ่งกลาง ทั้งจากทางซ้ายและทางขวา 2. เมื่อพับจนถึงตรงกลางแล้วให้นำเศษไม้ชิ้นเล็กๆที่เตรียมไว้มาวางทั้งด้านบนและด้านล่างจากนั้นพับเข้าสู่ศูนย์กลางพยายามพับให้แน่นๆสามพับไปเรื่อยๆจนเหลือขนาดเศษไม้จากนั้นใช้หนังยางรัดให้แน่นอุบัญญาท้องถิน่นผ้ามัดยอหมู่บ้านคีรีวงศหมูส่สตำบลกำโลนอำเภอลาสกาจังหวัดนะครศรีธรรมราช อุปกรณ์และขั้นตอนการทำผ้ามดย้อมจากเปลือกมะพร้าววิธีการดำเนินงานอุปกรณ์ 1. ผ้าสำหรับมดย้อม2ภาชนะ3มีดสี่หม้อห้าไมโคนส่วนผสม 1. เกลือ2ปูนแดง3น้ำา4เปลือกมะพร้าวขั้นตอนการทำผ้ามดย้อมจากเปลือกมะพร้าว 1. นํานำเปลือกมะพร้าวมาฉีกเป็นชิ้นเล็ก 2. ต้มน้ำให้เดือด 3. ใส่เปลือกมะพร้าวที่ฉีกไว้จากนั้นคนเรื่อยเรประมาณ3 4ชั่วโมงจนน้ำเป็นสีน้าตาลเข้ม 4. กรองเปลือกมะพร้าวออก 5. น้าำผ้าที่มัดไว้แช่เปน็นเวลา1คืน 6. นนำผ้าไปแช่น้าปูนใส่เป็นเวลาหนคืน 7. นำผ้าที่แช่น้ำปูนใส่ตักให้แห้งแล้วซักประมาณ2-3ครั้ง ตัวอย่างผภาผ้ามันยอมจับเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลและเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวตามลำดับผลการดำเนินงานผลการทดลองจากการทดลองทราบว่าในการซักครั้งที่1และครั้งที่2ผ้ามันย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลมีการดุดของสีน้อยกว่าผ้ามันย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว จากนั้นเมื่อสักครั้งที่สมไม่มีการหลุดของสีดังนั้นผ้ามันยอมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียวและเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลมีผลต่อการติดทนของสีผ้ามันย้อมคือถ้าผ้ามันย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีน้ำตาลมีการติดทนของสีได้ดีกว่าผ้ามันย้อมจากเปลือกมะพร้าวแก่สีเขียว บทที่5นะคะสรุปผลได้ศึกษาวิธีการทำผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวการทดสอบการติดทนของสีผ้ามัดย้อมนะคะจะได้ผลดังนี้ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวสีเขียวและสีน้ำตาลมีผลต่อการติดทนของสีผ้ามัดย้อมเปลือกสีน้ำตาลมีการติดทนดีกว่าเปลือกสีเขียวค่ะอภิปรายผลนะคะ ผ้ามัดย้อมจากเปลือกมะพร้าวสามารถใช้แทนเสื้อผ้าในชีวิตประจำวันได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนลดต้นทุนการซื้อผ้าย้อมสีช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านและเป็นการนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าของวัสดุสุดท้ายนะคะข้อเสนอแนะข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ สามารถศึกษาการทำผ้ามัดย้อมจากวัสดุธรรมชาติเช่นเปลือกมังคุดกระเจีย๊ยบต้นคลามใบหูกว้างควรคำนึงถึงลวดลายรูปแบบภ้ามัดย้อมให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ